ค่ะนี่ก็เป็น Ep ที่ห้านะคะ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะ แต่ว่าเราจะมารีวิวไข่นกนางนวลให้ดูหรือว่าที่นี่นะคะเขาเรียกว่า Måseegg นะคะ นี่ นี่คือเราซื้อมาในราคา สองฟอง สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์ เนาะ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณฟองละ หกสิบ บาทนะคะ เมื่อเทียบกับเทียบขนาดกับไข่ไก่แล้ว นี่ก็จะเท่านี้ เห็นไหม นี่ไข่ไก่ที่นี่จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้ไข่นก ไข่ไก่ ไข่นก ไข่นก ไข่ไก่ หกสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอต้มออกมาคือ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำยังไงให้มันรับประทานได้นะ แต่ว่าเท่าที่เรา search ใน Google มาก็คือว่าเขาเอาไปต้มแล้วก็วางบนขนมปังกัน แต่ว่าเราไม่มีขนมปังมันก็จะต้มแล้วก็ลองเอามากินกันว่ารสชาติมันจะต่างจากไข่ไก่ยังไง แล้วก็สีสันอะไรแบบเนี้ยจะต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปต้มกันเลย
ระหว่างที่เรารอไข่ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ แล้วก็มาเทียบขนาดให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าขนาดแตกต่างกับไข่ไก่มากแค่ไหนนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันต่างกันยังไง ไปเลยค่ะ อุ้ย แม่เละอ่ะ นี่คือ ไข่ไก่ คือขี้เกียจปอกเปลือกเรื่องของเรื่อง ก็ดูแบบนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นไข่นก มันสุกหรือเปล่าไม่รู้อะคืออย่าว่ากันนะ เพราะว่าหั่นไม่เป็น <laughs> อิ๊วไม่สวยเลย อุ้ย ดูสีสันดิ น่ากินอ่ะ อาจจะทุเรศหน่อยนะทุกคน อย่าว่าเรา นี่ไข่ไก่ นี่ไข่นก เป็นไง สีมันเหมือนไข่เป็ดเลยเนาะ ความแบบ วุ้นๆ ดึงๆ เฮ้ย มัน มันออกจากเปลือกแบบได้อย่างนี้เลย ร่อนปลึกเลย น่ากินสุดๆไปเลย ขออภัยในความที่แบบไม่ปอกเปลือกแล้วก็จะกินเลย เดี๋ยวเรามาลองกินกัน ขอกินชิ้นเล็ก มันมีความแบบเยลลี่เยลลี่ไงไม่รู้อะ ดึงดึง โอ๊ยเปลือกติดอะ ดึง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 เห็นไหม อืม อร่อยนะ ไม่คาว ก็คาวแหละ ก็คาวๆแต่ว่า มันมีความมันๆกว่า เดี๋ยวลอง ลองไข่ไก่ก่อน มันอร่อยแบบคนละแบบแล้วมันก็มีกลิ่นแบบคนละแบบ แต่ถ้าความคิดเห็นส่วนตัว ชอบ ไข่นกมากกว่า อืม มันมันมากเลยอะ แล้วมันก็ไม่คาวเท่าไข่ไก่ เอาจริงๆแล้วอะ อร่อยอะ อารมณ์ไข่แดงเหมือนกินไข่เป็ดเลย
สำหรับ อี พี ที่ห้าก็จบลงแล้วนะคะ กับการ ลองกินไข่นกนางนวลครั้งแรกในชีวิตของเราเนาะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรามากๆเลย รสชาติก็อร่อยด้วย เจ้าไข่ตัวนี้นะคะ ที่ Norway จะขายเฉพาะช่วงซัมเมอร์นะคะ สำหรับใครที่มาเที่ยว Norway ช่วงซัมเมอร์ก็แนะนำว่าให้ลองซื้อมาทานมาชิมกันดูนะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ